พี่น้องจ้านี่ หมู่เจ้าว่าหมกหยัง <laughs> เดี๋ยวเปิดให้ดูนะจ๊ะ หมกอะไร นี่ <laughs> ว้า หมกเท่าใดนี่ ฮะคุณ คุณ หมกเท่าใด
50 บาท
โอ้ 50 บาท ได้หลายอยู่เด้พี่น้องคุณ เอา ผมสิเหี่ยอยู่ มาจับใส่นี่ให้แหน่ อ่ะ มาเท ค่อยๆ เทลงนี่พี่น้องนี่ กำลังสิเทใส่นี่เด้อจ้ะ นี่ เทใส่นี่เลย ค่อยๆ เท โอ้โห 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 ป๊าด
มีพริกกับข้าวคั่วเด้อ
พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ
เกลี่ยลง
เคลียร์ลงแหน่ เคลียร์ลงก่อน ป๊าด พุ้นน่ะ ไข่มดแดง
ถึงน้ำปลาแดก
พุ้นน่ะพี่น้องจ๋า ป๊าด อื้อหือ แกงไข่มดแดง เอ้ย แกงหน่อไม้ใส่เห็ดพี่น้อง แกงเป๋อหน่อไม้ใส่เห็ดใส่บักบวบ แล้วก็มาซื้อไข่มดแดงแยกนะคะ 50 บาท รวมกันถ้วยนี้เป็น 100 บาท พี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า โอ้ย อาหารลาวๆ แซ่บๆ ถืกใจแฮงค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย <laughs> มาอวดไข่มดแดงซื่อๆ พี่น้อง นี่กำลังไข่กำลังตรงเลยจ้ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บแฮง มาเด้อ แซ่บๆ หมู่เจ้าได้พากันได้หยังกินแลง คอมเมนต์บอกยายออแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ